สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาทำโคมไฟ ติดผนังนี่ครับโคมไฟติดผนังตรงนี้ผมจะเอามาใส่ตรงโต๊ะทำงานผมเนี่ย เพราะว่ามันมืดนะครับเปิดไฟแล้วก็ยังมืดไม่สว่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำโคมไฟติดผนังก่อนอื่นเลยผมต้องไปหาวัตถุดิบนะครับไปร้านขายของเก่าเลยนะครับไปดูกันว่ามันมีอะไรพอจะใช้ได้บ้างนะครับแล้วที่ผมมีอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมซื้อเหล็กมา25 บาทโลเดียวนะครับแล้วก็นี่เลยถังขยะเนี่ยซื้อมาในราคา39 บาทใน DIY นะครับแล้วผมก็มาหาเศษเหล็ก ที่บ้านผมที่พอมีอยู่เนี่ยเอามาเชื่อมต่อกันนะครับนี่ฮะได้เศษเหล็กมาแล้วนะครับนี่ฮะ ความยาวไม่พอต้องเอามาเชื่อมต่อกันนะฮะนี่ฮะผมก็เอามาเชื่อมต่อ ไอในถุงนี่คือที่ไปซื้อมานะครับรวมๆกันนะครับ แต่ที่ใช้จริงๆเนี่ยไม่เกินโลนะครับโลละ25 บาทนี่ครับผมก็เอามาตัด แต่งเจียแต่งตัดให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาเชื่อมต่อกันแบบนี้ครับ เนี่ยเชื่อมต่อไปเลยครับ พอเชื่อมต่อเสร็จเราก็มาเชื่อมกับแผ่นเพจต่อนะครับแผ่นเพจก็ไปซื้อมาจากร้านของเก่าแล้ว นะครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็เจียแต่งหน่อยแล้วก็ใส่หัวน็อตเพื่อจะใส่เฟืองไอ้ที่หมุนๆนะครับเฟืองที่วางข้างๆนั่นนะ ผมก็มาเชื่อมหัวน็อตก่อนเป็นแกนหมุนนะครับ เอาไว้หมุนเฟือง เนี่ยฮะนี่ เป็นแบบนี้ครับขยับได้ถ้าเราอัดน็อตแน่นมันก็จะขยับไม่ได้ถ้าเราไม่อัดน็อตมันก็จะขยับได้แล้วก็มาเชื่อม ตัวร้อย หูสายไฟนะครับหูสายไฟเอาไว้ร้อยนะครับ ห่วงเอาไว้ร้อยสายไฟแล้วกันนี่ครับพอเชื่อมเจียเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาประมาณนี้นี่ครับ แล้วก็มาเชื่อมแล้วก็มาเจาะรูแผ่นเพจนะครับ เจาะรูแผ่นเพจ3รูพอเสร็จปั๊บมาล้างทำความสะอาดหน่อยนะเฟืองมันสกปรกนะมันเป็นอะไรในเครื่องยนต์นะครับ มันก็ต้องมีคราบน้ำมันก็มาล้างทำความสะอาดหน่อยพอเสร็จแล้วก็เริ่มทาสีแล้วครับ นี่ครับ นี่งบทั้งหมดผมใช้ไปไม่ถึง200นะครับไม่ถึง200 บาทนะครับทาสีเสร็จปั๊บทิ้งไว้ให้แห้งระหว่างรอสีแห้งเรามาจัดการเรื่องไฟนะครับเนี่ยพวกไฟนี่สายไฟเนี่ยผมซื้อมา10 บาทเมตรละ5 บาท2 เมตรสายไฟอ่อนนะแล้วก็หัวเนี่ยผมซื้อมาแค่10 บาทปลั๊ก10 บาทเนี่ยฮะแล้วก็เอาไอ้ถังขยะเนี่ยมาเจาะรูแล้วมันสวยซะด้วยนะพอดีพอเหมาะพอเจาะเลยนะครับแล้วก็ร้อยสายไฟร้อยหัวไฟเข้าไป นะครับแล้วก็ขมวดปมไว้ที่ตูดนะไม่ให้มันขยับแล้วก็เอาหลอดไฟเนี่ยหลอดไฟผมซื้อมา100นะครับเบ็ดเสร็จแล้วทุกอย่างเนี่ยไม่ถึง200นะครับแล้วก็มาเจาะรู นี่ครับเจาะรูแล้วก็ยึดให้ดีเลยแล้วเอาสายร้อยเห็นไหมหูมีประโยชน์ไหมนี่ครับแล้วก็นี่ครับแล้วอัดน็อตเข้าไปมันก็จะคาอยู่แบบเนี้ยพออัดน็อตไอตัวนั้นมันไม่หมุนมันก็จะคาอยู่แบบนี้ครับเนี่ยพอเสียบปั๊บไฟติดสว่างโล่เป็นไงครับแจ๋วไหมครับนี่ใครอยากทำเอาวิธีที่ผม ถ่ายทอดไปนี่ไปทำตามได้เลยนะครับ ง่ายๆ โคมไฟไม่ต้องไปซื้อ ถ้าไปซื้อเขาก็เป็นพันนะครับ แบบนี้ผมกล้าพูดเลย ต้องเรียกว่าจบสวยนะครับสำหรับโคมไฟในงบ200 บาท คลิปต่อไปผมจะทำอะไรฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ